ขายยังไงคะ
ก็บอกละ20ครับ
อ๋อหลอดละ20 5 หลอด
ไม่กินค่ะโนไม่กินข้าว
ไม่ใช่ข้าวนี่ข้าวหลาม <laughs> เอาค่ะ
เอาห้านะครับ
ค่ะ
รับเป็นสี ก็ตอนนี้เหลือแต่สีดำเนาะ ลืมไป
ข้าวหลามนี่มาจากไหนคะ สมุทรสงคราม อืม พรุ่งนี้ไม่กินข้าวนะพรุ่งนี้จะกินข้าวหลาม เนี่ยกลับบ้าน
ครับ
คุณ อันนี้กลับบ้านเอาไปตีฟิตได้กินได้เป็นปีนั่นน่ะ
I only like this kind.
Yes เนี่ยเดี๋ยวขนกลับบ้าน เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เย่รู้แล้ว
สั่งให้คนที่บ้าน
ค่ะ
เราไปแช่ยังไง
ก็ตีฟิตไว้ไง
อ๋อช่องฟิตแล้วก็มานึ่ง
ไม่ใช่เวลาจะเอาออกมากินแล้วก็เอาออกมาเอาตังค์ให้แม่ซื้อลูกมา มาพิมเร็ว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 
I will call you later.
ดูข้าวหลาม20 บาท 20 บาท ถุงนี้100เขาอยู่กันได้ไงอะดูที่หน้า งงไหมคะเขาอยู่กันได้ไงอะเนี่ยหมดเนี้ย100เดียวอะ
ก็แพงอยู่นะ100อะ
ร้องไห้นะเนี่ยเขาอยู่กันได้ไงนะ20 บาทโอ้20 บาทแล้วเขาเราอยู่ได้ไงอะ ลูกชายบอกไม่เอาไปให้เขาอีก อันนี้กินแล้วมันมีเพลง
นี่จ้าข้าวหลามข้าวหลาม20 บาทสิพาพี่พน้องมากินข้าวหลามจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาไทยเที่ยวนี่คุ้มคุ้มจ้ะพี่น้องคุ้มอีหลีคุ้มคักจ้ะเพราะว่า อยากกินอะไรก็ได้กินหมดเลยจ้า มากอันครั้งสุดท้ายตอนที่5 ปีที่แล้วเนาะ มาหอดกระโดดใส่ตำถาดจ้ะพี่น้องโอ้โหอยากแบบเขาเห็นใน YouTube เพิ่นกินเนาะแบบ สีสันจังซี่นะแบบ เฮ็ดอยากเฮ็ดคือเพิ่นมาฮอดกระโดดใส่ตำถาดพี่น้องจ๋า อาหารเป็นพิษท้องไส้จนได้เข้าโรงพยาบาลหยอดน้ำเกลือจ้ะพี่น้อง กินหยังบ่ได้เลยย่างผ่านร้านส้มตำก็เหม็นย่านจ้ะกลายเป็นย่านส้มตำเลยจ้ะย่านอาหารอีสานย่าน อาหารไทยย่านเบิดเลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ก็เหม็นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามาเที่ยวนี้เรามีประสบการณ์แล้ว อันกินยำวุ้นเส้นใส่ พริกเม็ดนึง แล้วก็กินตำซั่วบ่ใส่พริกคือว่าพริกเพิ่นติดครกอยู่แล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังเผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดบ่หลาย อันนี้เป็นการทดสอบใส่เจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ หนึ่งอันนี้ยังเกือบสิ1 อาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง4 มื้อแล้วจ้ะ4 วันแล้วเนาะ4 วันแล้วก็ ท้องใส่กะโอเคใส่ได้จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ลุยอาหารพอดีมื้อวานกินข้าวแล้วยังแล้วก็ย่าง กินข้าวแล้วก็ย่างจ้ะพี่น้องย่างพอดีไปเห็นข้าวหลาม เบิ่งแหน่ อยู่บ้านข่อยบ่มีกินเด้อแบบนี้อยู่บ้านข่อยนี่ มีแต่บ่แซ่บจ้ะพี่น้องหวานจี๊ดหวานอย่างเดียวไม่มีรสชาติอันนี้นะพี่น้องจ้าเบิ่ง20 บาทจ้ะพี่น้อง20 บาทจ้า นี่ ข้าวหลาม20 บาท อยู่บ้านเฮากะ20 บาทคือกันจ้ะแต่ว่า เป็นคนละ เงินเป็นคนละสกุลเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็20 บาทอยู่บ้านข่อยมัน20โคน20โคนมันก็100จังซี่นะอันเนี้ย100อยู่นี่อยู่บ้านข่อยข่อยซื้อกิน100อยู่นี่ข่อยซื้อกิน20 บาท พี่น้องเบิ่งคุ้มค่ะคุ้มมาเที่ยวนี้คุ้มอยู่จ้ะ ตีตัวมากินโดยเฉพาะจ้ะพี่น้อง4 มื้อหนากลมบอกเลย <laughs> บ่สน เป็นรถเอาที่หลังกินไปก่อน <laughs> กินไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะกินไปก่อนเฮามากินมาเมืองไทยนี่ต้องมากินนะคะพี่น้อง เรามาเมืองไทยเราไม่ได้มาลดเรามากินนั่นน่ะกลับไปต่างประเทศเฮาจังไปลดเอา คลิปหนึ่งก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่